ลึกลับ แปลก ผี คุณสามารถกด Subscribe ใน YouTube Channel และกดไลค์ในเพจ Facebook ของช่องลึกลับ แปลก ผี เพื่อติดตามตอนใหม่ๆได้ทันที อย่าลืมเปิดแจ้งเตือนด้วยนะครับ สิบ สิ่งของต้องคำสาปที่เฮี้ยนที่สุดในโลก อันดับที่หนึ่ง Annabelle มันคือตุ๊กตาผีสิงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอนน่า นักเรียนพยาบาล ได้รับตุ๊กตาตัวนี้จากแม่ในงานครบรอบวันเกิด หลังจากนั้นไม่นาน เธอพบกับเหตุการณ์แปลกประหลาด เช่น ตุ๊กตาหายไปจากชั้นเก็บของได้เอง ต่อมาครอบครัวของเธอได้ติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณ จนพบกับดวงวิญญาณตนหนึ่งที่ชื่อ Annabelle ฮิกกิน เด็กหญิงที่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว ก่อนที่อพาร์ตเมนต์จะถูกสร้างขึ้นก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมา Annabelle กล่าวว่า เธอรู้สึกถูกชะตากับดอนน่าจึงอยากอยู่ด้วย แต่เรื่องราวไม่จบแค่นั้น เมื่อมีเพื่อนร่วมหอพักของดอนน่าระบุว่า ถูกตุ๊กตาผีสิงตัวนี้ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ ท้ายที่สุด ดอนน่าได้ตัดสินใจ เรียกบาทหลวงมารับตุ๊กตาตัวนี้ไป ปัจจุบันมันถูกเก็บไว้ที่ Warren Orcus Museum และเรื่องราวสุดสยองของตุ๊กตาตัวนี้ได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ดังที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี อันดับที่สอง The Dibbuk Box ในปีคริสต์ศักราช สองพันสี่ เควิน แมนนิส ได้ซื้อตู้ขนาดเล็กสำหรับเก็บไวน์จากหญิงสาวรายหนึ่งใน eBay ซึ่งเจ้าของเดิมของมันได้เสียชีวิตลง ก่อนตายเจ้าของเดิมได้ร้องขอต่อหลานสาว ให้ฝังกล่องใบนี้ไปพร้อมกับร่างของตน แต่ถูกหลานสาวปฏิเสธ เมื่อเควินรับรู้ถึงประวัติที่ชวนขนหัวลุกของกล่องใบนี้ จึงตัดสินใจจะคืนกล่องใบนี้ให้หลานสาวของเจ้าของกล่องที่ว่า แต่ถูกตอบปฏิเสธกลับมา หลังจากนั้นเควินต้องพบกับเรื่องราวชวนขนหัวลุกมากมายภายในบ้าน เช่น โคมไฟภายในบ้านแตกเอง ได้กลิ่นฉุนเหมือนแอมโมเนียภายในบ้านโดยไม่ทราบสาเหตุ เขาเลยมอบกล่องใบนี้ให้กับญาติพี่น้อง แต่สุดท้ายเควินก็ได้รับมันคืนกลับมา เพราะญาติพี่น้องเองก็เจอดีจากกล่องไม้อาถรรพ์ใบนี้เข้าเช่นกัน เมื่อความอดทนมาถึงที่สุด เควินเลยวางขายมันใน eBay จนมีผู้สนใจในเรื่องศาสตร์เร้นลับซื้อมันไปในที่สุด อันดับที่สาม Anna Baker Wedding Dress Anna Baker เป็นบุตรสาวในครอบครัวอันมั่งคั่งที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเหล็กกล้า ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ความรักของเธอถูกกีดกันจากครอบครัว เนื่องจากเธอไปหลงรักกับกรรมกรหนุ่มคนจน แทนที่จะเป็นชายหนุ่มที่ดีพร้อม สร้างความโกรธแค้นให้กับพ่อของแอนนาเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกัน แอนนาประกาศว่าถ้าเธอไม่ได้แต่งงานกับชายที่เธอรัก เธอจะไม่มีวันแต่งงานกับใครตลอดชีวิต เหลือเพียงชุดแต่งงานที่เธอกับแม่เลือกให้ แอนนาจึงได้ครองตนเป็นโสดตลอดชั่วอายุขัย เหลือเพียงแค่ชุดแต่งงานที่ถูกตั้งแสดงในบ้านของครอบครัวเบเกอร์ ซึ่งถูกดัดแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์ในเวลาต่อมา ชุดแต่งงานของแอนนาถูกจัดแสดงไว้ในตู้กระจกภายในห้องของเธอ มีผู้เยี่ยมชมพบเห็นตู้กระจกดังกล่าวเคลื่อนไหวได้เอง เชื่อกันว่าสาเหตุเกิดจากดวงวิญญาณที่ไม่สมหวังในรักของแอนนา ที่กำลังร่ายรำอยู่ในชุดเจ้าสาวคนเดียวตลอดกาล อันดับที่สี่ Little Bastard Porsche 550 Spyder เป็นรถสปอร์ตคันโปรดของ James Dean ดาราหนุ่มผู้โด่งดังในอดีต มันถูกตั้งชื่อเล่นไว้ว่า Little Bastard ซึ่งในเวลาต่อมาเจ้ารถคันนี้ได้พรากชีวิตดาราหนุ่มผู้เป็นที่รักของผู้คนมากมายไปตลอดกาลด้วยอุบัติเหตุรถยนต์ ดีนเคยกล่าวกับเพื่อนว่ารถคันนี้มีอาถรรพ์อะไรบางอย่าง ถ้าเขายังขับมันต่อไป เขาอาจจะต้องเสียชีวิตภายในหนึ่งอาทิตย์อย่างแน่นอน ซึ่งโศกนาฏกรรมนี้ก็ได้เกิดขึ้นจริง ดีนเสียชีวิตในอีกเจ็ดวันให้หลัง ซากรถดังกล่าวถูกขายต่อเป็นทอดๆ แต่ใครก็ตามที่ครอบครองมัน จะต้องพบกับเรื่องราวอันน่าหวาดกลัว เช่น ช่างซ่อมรายหนึ่ง ถูกชิ้นส่วนรถยนต์ หล่นทับจนกระดูกขาแตกละเอียด เกิดเพลิงไหม้ขึ้นในอู่เก็บรถ โดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ตัวรถกลับไม่เป็นอะไรเลย ที่โหดร้ายที่สุดก็คือ ถึงขั้นมีผู้เสียชีวิต สุดท้ายก็เลยไม่มีใคร กล้ายุ่งกับซากรถคันนี้อีกเลย อันดับที่ห้า Valentino Ring รูดอล์ฟ Valentino เป็นนักแสดงหนุ่มที่มีชื่อเสียงมากในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เขาได้ซื้อแหวนเงินจากร้านค้าแห่งหนึ่งในเมืองซานฟรานซิสโก เจ้าของร้านบอกกับพระเอกหนุ่มว่าแหวนวงนี้ต้องคำสาป แต่ดูเหมือนว่าพระเอกหนุ่มยิ่งอยากครอบครองแหวนวงนี้มากกว่าเดิม Valentino เสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน ซึ่งแพทย์ระบุว่าเกิดจากอาการเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ขณะที่เสียชีวิต แหวนวงดังกล่าวก็ยังอยู่ในนิ้วของ Valentino ต่อมาแหวนถูกส่งไปยังนักแสดงสาวโพลาเกรี หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้ล้มป่วยลง และอนาคตทางการแสดงก็ได้ดับวูบในเวลาต่อมา รัสโคลัมโบ นักร้องชื่อดังครอบครองมันเป็นรายที่สามก่อนปลิดชีวิตตัวเองทิ้งด้วยปืน โจคาสิโน เจ้าของรายสุดท้ายก็มีอันเป็นไปหลังจากใส่แหวนวงดังกล่าวได้เพียงอาทิตย์เดียว ก็ได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ขึ้น หลังจากนั้นก็ไม่มีใครทราบเบาะแสของแหวนมรณะวงนี้อีกเลย อันดับที่ หก The Hope Diamond มันคือเพชรต้องคำสาปที่หากอยู่ในมือใครก็ตาม คนผู้นั้นจะต้องพบกับเรื่องราวร้ายๆ จนถึงขั้นอาจเสียชีวิต จุดเริ่มต้นของตำนานคำสาปเกิดขึ้นเมื่อมีพ่อค้าขโมยเพชรจากเทวสถานในประเทศอินเดีย เขาขายมันให้กับพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก และพระนางแมรี่อังตัวเนต คือผู้ครอบครองยุคแรก แต่สุดท้ายทั้งคู่ถูกยึดอำนาจโดยคณะปฏิวัติชาวฝรั่งเศส และต้องพบกับชะตากรรมที่น่าเศร้า เฮนรี่ฟิลิปโฮปผู้มั่งคั่ง ได้ซื้อเพชรเม็ดนี้ไว้ และเรียกมันว่าเพชรโฮป อันหมายถึงเพชรประจำตระกูลโฮป ซึ่งต่อมามันได้นำพาหายนะมาสู่วงตระกูล จนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว เฮนรี่เสียชีวิต และได้ทิ้งภาระหนี้สินมากมายให้กับรุ่นลูกของเขาในเวลาต่อมา ไม่ว่าเพชรเม็ดนี้จะตกไปอยู่ในมือของใครก็ตาม คนผู้นั้นจะต้องพบกับเรื่องราวร้ายๆ จนต้องมีอันเป็นไป มีเหยื่อผู้โชคร้ายจากคำสาปมรณะของเพชรเม็ดนี้จำนวนมาก ก่อนที่มันจะถูกส่งไปเก็บไว้ยังสถาบันสมิธโซเนียนที่กรุงวอชิงตันดีซี คำสาปของมันจึงยุติลง อันดับที่ เจ็ด The Painting of the Crying Boy ภาพวาดเด็กร้องไห้ภาพนี้เป็นข่าวโด่งดังในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมื่อสำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษรายงานว่า ภาพเด็กร้องไห้ภาพนี้คือต้นเหตุของเพลิงไหม้ รอนและเมฮอลอ้างว่าเกิดเหตุไฟไหม้ที่พักของพวกเขาอย่างหนัก แต่ภาพกลับไม่เป็นอะไรเลย เหตุการณ์ทำนองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว เมื่อมีชาวบ้านแจ้งเหตุไฟไหม้บ้าน แต่ภาพวาดเด็กกลับไม่เป็นอะไรอีกหลายครั้ง ผู้วาดภาพเด็กร้องไห้คือ จิโอวานี บราโกลิน ที่ได้วาดภาพดังกล่าวขึ้นมาราวปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และนำมาวางขายเพื่อหารายได้ โดยต้นแบบของเขาคือเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ เนื่องจากฝังใจกับอดีตที่เจ็บปวด เมื่อได้เห็นพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตในกองเพลิงไปต่อหน้าต่อตา ในขณะที่ตัวเองหนีรอดออกมาได้ อันดับที่ แปด The Busby Stood Chair ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง โทมัส บัสบี้ เป็นนักโทษประหารที่เหลือเวลาเพียงไม่กี่วันบนโลก เขาได้ขอร้องกับผู้คุมเพื่อดื่มฉลองให้กับวาระสุดท้ายของชีวิต หลังจากการเลี้ยงฉลองจบลง บัสบี้กล่าวว่าใครก็ตามที่นั่งเก้าอี้ตัวนี้ต่อจากเขาจะต้องมีอันเป็นไป ในตอนแรกเจ้าของร้านก็ไม่เชื่อเขาตั้งเก้าอี้ไว้จุดเดิม จนกระทั่งมีเหยื่อผู้โชคร้ายมานั่งบนโต๊ะ พวกเขาทั้งหมดมีอันเป็นไปตามคำสาปแช่งด้วยเหตุสุดวิสัยมากมาย เช่น มีนายทหารคนหนึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเสียชีวิตในสนามรบ หลังจากมานั่งดื่มเบียร์ที่เก้าอี้ตัวนี้เพียงไม่นาน กล่าวกันว่าตลอดระยะเวลากว่า สองร้อย ปี มีผู้สังเวยให้กับคำสาปมรณะถึง หกสิบสาม คน สุดท้ายเก้าอี้ตัวนี้ก็ได้ถูกส่งไปเก็บในพิพิธภัณฑ์ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมานั่งอีก อันดับที่ เก้า Curse of the Iceman ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เฮลมุต ซีมอน นักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน ค้นพบซากมัมมี่อายุกว่า ห้าพัน ปี บริเวณเทือกเขาเอลฟ์ สื่อดังตั้งชื่อมัมมี่ตัวนี้ว่า ออซซี่ แต่การค้นพบครั้งนี้กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรม เมื่อผู้เกี่ยวข้องและนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับมัมมี่ตนนี้ต้องมีอันเป็นไปในเวลาไล่เลี่ยกัน ไรเนอร์เฮน ผู้เชี่ยวชาญด้านพยาธิ เสียชีวิตในอุบัติเหตุรถยนต์ ขณะเดินทางไปหารือและประชุมเกี่ยวกับมัมมี่ออซซี่ เคิร์ตฟิส นักวิทยาศาสตร์อีกคน ก็เสียชีวิตจากการถูกกองหิมะทับใส่จนตาย และเฮลมุตซีมอน หนึ่งในนักท่องเที่ยวผู้ค้นพบมัมมี่ พลัดตกจากการปีนเขาจนเสียชีวิตเช่นกัน อันดับที่ สิบ Tutankhamun นี่คือหีบบรรจุมัมมี่ของ Tutankhamun ฟาโรห์ของอียิปต์ในยุคโบราณ กล่าวกันว่าคำสาปของฟาโรห์เกิดขึ้นเมื่อมีนักสำรวจจากโลกตะวันตก รุกล้ำเข้าไปในพื้นที่หวงห้ามของพระองค์ ใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเปิดสุสานและหีบศพของพระองค์ จะต้องมีอันเป็นไป ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เรือโดยสารข้ามทวีปที่ใหญ่โตและหรูหราที่สุดในยุคนั้น อย่างไททานิก เกิดเหตุอับปางลงใจกลางมหาสมุทร กล่าวกันว่านี่อาจเป็นคำสาปมรณะจากการขนย้ายหีบศพของฟาโรห์พระองค์นี้ก็เป็นไปได้ สิบ สิ่งของต้องคำสาปที่เฮี้ยนที่สุดในโลก คุณสามารถกด Subscribe ใน YouTube Channel และกดไลค์ในเพจ Facebook ของช่องลึกลับ แปลก ผี เพื่อติดตามตอนใหม่ๆได้ทันที อย่าลืมเปิดแจ้งเตือนด้วยนะครับ